นะครับก็เดินทางมาถึงแล้วก็มีส่วนด้วยกันหลายๆท่าน ก็ ในช่วงนี้ท่านที่ เดินทางมาเหนื่อยๆในช่วงนี้โดยเฉพาะ ท่านที่ อยากจะใช้บริการกับโรงทานก็จะ สามารถใช้บริการได้ตามอัธยาศัยในช่วงนี้ เพราะว่าในเวลา 17 นาฬิกาโดยประมาณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารท่านก็จะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับพอดีในช่วงนี้ แล้วก็ขณะนี้ทาง ขบวนแห่ เทียนพรรษาพระราชทาน ก็กำลังเวียนรอบอุโบสถ ก็จะเข้ามานะครับหลังจากที่ครบ3 รอบ
อันนี้ถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสด
โรงทานนี่ก็แห่เหนื่อยๆก็มีโรงทานรับประทานถ้าแห่เสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาบน ศาลา มณฑลพิธี โดยการ อุปถัมภ์จากการนักฟ้อนทุกหมู่เหล่านี้ก็จากโรงเรียนธรรมทานนางแบบมาคณะนักเรียน โดยการนำของผอ.เรียนผางพันธ์ และท่านรองผอ.จันทีบรรจง รองผอ.พนนลุงเสียงล้ำและคณะครูโรงเรียนคำวิทยาคารและการอุปถัมภ์ก็ เทศบาลตำบล คำชะอีโดยการนำของท่าน อธิครูสุกุลวัฒน์ และผู้ใหญ่บ้านกำนันเขตเราแล้วก็ทั้ง9ตำบลให้ความอุปถัมภ์และสพอ.อำเภอคำชะอี ไปร่วม คณะโรงทานก็มีสพอ.อำเภอคำชะอีของคณะครูโรงเรียน คำชะอีวิทยาคาร แล้วก็ บริษัท อาคเนย์ประกันชีวิต แล้วก็โรงทานจากข้าวต้มจาก